สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับดวงรายสัปดาห์ 28 ถึง 4 กรกฎาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับและอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีมีนดาวประจำตัวก็ดาวพฤหัสยังอยู่ภพวินาศอยู่ดาวเสาร์ลาภะเขาเป็นเกษตรนะไม่ต้องกลัวนะครับมฤตยูอยู่ภพการเงินราหูกับพุธอยู่ภพสหัชชะดาวอาทิตย์อยู่ภพ พันธุ อังคารนะครับศุกร์อยู่ปุตตะ เกตอยู่มรณะนะครับ แล้วก็พระจันทร์ครับ28 29อยู่ภพวินาศ30 1 2กุมลักษ์พระจันทร์กุมลักษ์จันทร์กุมลักษ์นะครับไม่ธรรมดานะวันที่1นะ30 1 2นะ3 4พระจันทร์อยู่ภพการเงินนี่นะลัคนาราศีมีนนะ ดูแล้วก็น่าจะมีโชคมีลาภกับเขาได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์วันที่1กันอีกทีหนึ่ง ดาวพุธก่อนอื่นเนี่ยดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายวันที่2กรกฎาคม นะย้ายจากภพที่3ย้ายมาอยู่ภพที่4นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวพุธย้ายมาเป็นเกษตรในภพที่4นะเขาเรียกว่าอัมพุองเกณฑ์อัมพุพลจุนแจ้งสี่สถานพุธศุกร์ไพศาลสองสร้อยนะครับอีกพฤหัสประภัยพานนะครับ ถือว่าอย่างเงี้ยได้องค์เกณฑ์ดาวพุธอยู่ภพที่4นะครับดีมากเลยนะครับแล้วก็ลัคนาราศีมีนนะอัมพุอีกอัมพุโดมเกณฑ์นะอัมพุคือภูมิโมชีโวโสโรและโสลา พันธุแลปุตตาแลสุภาว่าสำคัญเห็นไหมเนี่ย หลังวันที่2พุธเป็นอุดมเกณฑ์แต่ว่าตั้งแต่เนี่ยที่ผ่านมา28เนี่ยก็ อังคารก็เป็นอุดมเกณฑ์อังคารคือดาวการเงินดาวการเงินเป็นอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่ามากแค่นี้แหละ นะ อังคารอุดมเกณฑ์กุมกับดาวศุกร์คู่มิตรนะ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ย เป็นดาวโชคลาภนะดาวเจ้าเรือนลาภะแต่ทีนี้เขาเล็ง เป็นคู่ที่เรียกมีปัญหาล่ะแต่ว่าถ้าต่างคนต่างอยู่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรจริงๆดาวเสาร์ดีในดวงชาวลัคนาราศีมีนเพราะเป็นเจ้าเรือนลาภะอังคารดีในดวง เพราะเป็นดาวการเงินนี่ เป็นอุดมเกณฑ์ นะ ดาวศุกร์ นะก็ถือว่าดี มาอยู่ตรงนี้ภพที่5ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเพราะดาวศุกร์เขาเป็นราชาโชคแต่เผอิญคู่ดาวเนี่ยเขาไม่ถูกกัน นะมันมีปัญหานะครับมันมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารอะไรต่างๆนานานะก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ บุตรบริวารสร้างปัญหา นะครับบางทีก็ถ้าเป็นลูกหลานอะไรเงี้ยมันบางทีมันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอกแต่ท่านก็ต้องคอยควบคุมระมัดระวังให้ดีนะครับระมัดระวังให้ดี ส่วนท่านที่เขาเรียกว่าทำงานเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้บังคับบัญชาก็ระวังเรื่องลูกน้อง นะครับ เป็นระวังเรื่องลูกน้องปัญหามันเกิดแต่มันเกิดแล้วมันก็จบได้นะครับเพราะว่าเนี่ยเขาเป็นอุดมเกณฑ์นะแล้วเนี่ยดาวพุธเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าโอเคหลังวันที่2นะ ทีนี้เรามาโฟกัสกันวันที่1เนี่ยมาพระจันทร์กุมลักษณ์นะวันที่1กรกฎาคมเป็นวันพฤหัสโอ้โห วันพฤหัสก็เนี่ยดาวประจำตัวซะด้วยใช่ไหมดาวพฤหัสสงสัยมีนี่เข้าหลายจุดแล้วนะ เรามาหาดาวสีของวันก่อนทฤษฎีแรก เพราะอะไร1มิถุนาที่ผ่านมาวันอังคารบริวารอายุเดชสีพฤหัสมาถูกไหม16มิถุนาวันพุธบริวารอายุเดชสีราหูเขาก็มาฉะนั้นอะไรที่มันดีๆก็ต้องตามต่อไปนะ1กรกฎาคมวันพฤหัสบริวารอายุเดชสี ดาวอาทิตย์เป็นราชาโชค ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่านี่นะฉะนั้นก็ทิศทางก็ค่อนข้างโอเคเลยนะเป็นราชาโชค นะ ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์จะมาจากภพอริก็ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพอวันที่2เนี่ยดาวพุธเข้ามาเป็นเกษตรเป็นองค์เกณฑ์แล้ว ดาวพุธเองก็มีอาการเพราะว่าวันที่1เนี่ยเขาไต่เส้นแล้วนะ คาบเส้นแล้วกำลังจะกระโดดมาแล้วแล้วกระโดดมาเป็นเกษตรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพุธมีอาการ นะมีอาการคืออะไร ก็คือเขาขยับในช่วงนั้นไงนะวันที่1เขามีอาการแล้วนะวันที่2เนี่ยถึงจะย้ายเต็มตัวนะดังนั้นก็ถือว่ามาเนี่ยดาวขยับอ่ะดาวขยับในช่วงนั้นอ่ะ 2-3 วันเนี่ยถือว่าเข้าเกณฑ์นะครับเนี่ย อาทิตย์เด่นเพราะอาทิตย์เป็นสีของวันอันเนี้ยเป็นชุดมหาชนนะเขาเรียกว่าเป็นชุดมหาชนลัคนาราศีทุกลัคนาเนี่ย ตามดาวอาทิตย์ได้ถึงแม้ว่าชาวลัคนามีนเนี่ยนะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริก็จริงแต่เขามาแสดงผลราชาโชค ภพพันธุด้วยเป็นเกษตรงั้นอีกชุดหนึ่งก็ตามเลขบ้านเลขรถนะก็มีโอกาสนะครับและที่สำคัญครับ เราอยากจะรู้ให้มันละเอียดไปกว่านั้นเราก็ตั้งดวงเลย 16 นาฬิกา1กรกฎาคมลัคนาสถิตที่ราศีพิจิก ลัคนาสถิตที่ราศีพิจิกเป็นไงอ่ะ ราหูเล็งเป็นอุดมเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ ดาวประจำตัวคือดาวตนุรักษ์ของชาวพิจิกก็คือดาวพระอังคาร นะดาวพระอังคารอยู่ภพที่9ของพิจิกนะก็ เป็นอุดมเกณฑ์ นะ กีตะ นะครับกีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันธ์ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ นะดาวอังคารดาวประจำตัวเขาเป็นอุดมเกณฑ์ก็มีโอกาส นะครับคราวที่แล้ว ใช่ไหมคือดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายตั้งแต่นู่น15มิถุนาถูกไหมแล้ววันที่16อาทิตย์เขาก็มา ถูกไหมราหูเขาก็มาพระศุกร์เขาเข้ามาเพราะว่า16นาฬิกาวันที่16มิถุนาเนี่ย ลัคนาตุลไง ลัคนาตุลดาวศุกร์ เขาก็เลยมาคราวนี้ไงลัคนาพิจิกอังคารสิครับนะดาวอังคารก็พอจะเขาเรียกว่า โดดเด่นแหละนะโดดเด่นฉะนั้นเนี่ยชุดนี้ทั้งชุดอ่ะ มีโอกาสเลยนะครับชุดนี้ทั้งชุดนะ พุธเนี่ยไม่ต้องไปเบิ้ลนะไม่ต้องไปซ้ำนะดวงเดียวอะนะเนี่ยชุดเนี้ย มีโอกาสครับถ้าจะตัดก็ตัดศุกร์ นะเพราะศุกร์เขาออกมาแล้ว แล้วก็ไม่เขาเรียกว่า ไม่เกี่ยวแล้วเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมาคู่กับอังคารอะไรอย่างเงี้ยตามติดสอยห้อยตามคู่มิตรไง นะครับถือว่าใช้ได้และพระจันทร์กุมรักท่านเล็งดาวเกตเนี่ยมีโชคมีลาภนะบางที มีนเนี่ยไม่ต้องมาฟังอาจารย์เลยบางทีฝันเลย ฝันด้วยตัวเองอ่ะ เนี่ยเกตเล็งไงนะจันทร์กุมเกตเล็ง วันที่1สวดมนต์ไหว้พระนะแล้วก็นอนหลับฝันดีนะ ฝันเห็นอะไรก็ลองตีความหมายดูนะเปิดใน Google นะก็ได้นะอย่างเงี้ยนะก็มีโอกาสนะเลขความฝันเลขบ้านเลขรถ มีโอกาสดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแต่ถ้าเกิดว่าอิงกับดวงดาวก็ต้องชุดนี้ครับต้องชุดนี้ถือว่าสวยงามนะครับอ่ะภาพรวมดวงชะตาก็ถือว่าสัปดาห์นี้ก็ ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรขอให้พ้นวันที่30ไปก่อนเพราะว่า28 29เนี่ยจันทร์ยังอยู่วินาศอยู่ใช่ไหมพอวันที่1 30ปุ๊บ1 2 3 4เนี่ยพระจันทร์เดินดีในดวงนะสัปดาห์นี้ก็จะสบายแล้วอยู่รอดปลอดภัย นะครับและเดี๋ยวดาวพุธเนี่ยเขาจะคลายตัวจากราหูวันที่2ใช่ไหมราหูก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะดาวพุธเองก็เนี่ยมั่นคงเป็น องค์เกณฑ์ ของราศีอัมพุธหรือราศีสัตว์น้ำนะครับงั้นดาวพุธดูดีหลักทรัพย์ไงดาวพุธนี่คือดาวหลักทรัพย์นะดาวหลักทรัพย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนินะ ปัตตนิก็ดีมั่นคงเห็นไหมหลักทรัพย์ก็ดีนะทั้งเรื่องคู่ครองทั้งเรื่องบ้านที่ดินรถลายวดยานพาหนะดูดีไปหมด นะดูดีไปหมดก็ชาวลัคนาราศีมีนก็ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับแล้วก็ขอให้การจะตกนะทั้งเรื่องสุขภาพ ทั้งเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ทั้งเรื่องของโชคลาภเงินทองขอให้มีความสำเร็จทุกๆท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ